จบแล้วอ๋อนี่เหรอท่อนนี้อ่ะ อ๋อขอบคุณครับ
เอาไม่ฝากแม่เหรออันนี้ อันนี้ไม่ฝากแม่เหรอ
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือ จะ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นคงรู้ พูดก็ได้ กัน คิดถึงทุกคน คิดถึงมากนะครับผม ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ เวลาที่เราร้องเพลง ท่ามกลางคนที่ พร้อมจะให้กำลังใจเรา เราจะรู้สึกว่าเราจะทำอะไรก็ได้ ร้องเพลงผิดก็ไม่มีใครว่าอะไร เต้นบ้าๆบอๆก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับหรือว่าจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่า อยากทำก็จะเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณคือกำลังใจครับวันหนึ่งเวลาผมไปร้องเพลง ตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามีพวกคุณอยู่ข้างหน้าผม อาจจะไม่ต้องแบบ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของงานหรอกแต่ว่าขอแค่มีสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าผมอุ่นใจแล้วที่เอ้ยผมพูดอะไรไป ผมพูดอะไรไปก็จะมีคนที่แบบ อ้ายกัน ทางที่คนอื่นแบบอะไรวะ แค่นี้ก็คิดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คือกำลังใจอ่ะ เจ็ดปีแล้วรู้ว่าเจ็ดปีแล้วแต่ว่า ช่วยทำให้เราแบบสดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วยกันได้ไหม นะครับได้ไหม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรากินด้วยกันนะครับพี่กันมานะครับผม โอ้โห โอเคเดี๋ยวซาวเดี๋ยวซาว ขอบคุณนะครับ ขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ของกันนภัสขึ้นมา ให้ความรู้สึก กับลูกชายคนนี้หน่อยครับเชิญครับ ที่ลูกชายได้เป็นเดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทย คุณพ่อชำนาญคุณแม่วรรณาครับผม เชิญครับ และนี่คือคุณพ่อคุณแม่ของกันเดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทย เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ อยากจะรู้ความรู้สึกมากๆนะครับ ว่า กันภัทร นักร้องเสียงหน้ามนอะไรนะ ที่แฟนชอบพูดนะครับความรู้สึกวินาทีแรกที่ลูกชายได้เป็นเดอะสตาร์รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะครับที่ ลูกชายคนนี้เป็นเดอะสตาร์คนที่หก ของประเทศไทยครับ ครับ
คุณแม่ครับผมอยากให้พูดอะไรยาวๆนิดนึงนะครับให้กับ ทุกคนที่มาเชียร์กันภัทรในวันนี้นะกำลังใจกองทัพสีฟ้าทุกคนวันนี้ที่เขาอยู่เคียงข้างลูกชายคุณแม่มา ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าลูกชายคนนี้ จะมีแม่ที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังอยู่เคียงข้างลูกชายคนนี้มา อยากให้คุณแม่วันนี้ พูดอะไร อย่าทำได้อย่างนั้นคุณแม่ครับ ช่วยพูดอะไรกับเขาหน่อยครับ
ค่ะนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เจ็ดปียัง ยังมากันขนาดนี้นะคะขอบคุณ ที่ดูแลน้องกันมาถึงเจ็ดปีนะคะ อยากจะฝากนะคะอาจบางคนที่ไม่ได้มาแต่ก็ส่งกำลังใจนะคะ แรงเชียร์ทุกอย่างมาถึงว่าส่วนหนึ่งอาจจะเดินจากไปโดยอาจจะมีเหตุผลของแต่ละคนนะคะ นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะอาจจะลูกเราอาจจะทำไม่ดีนะคะเอออาจจะไม่เป็นที่ประทับใจนะคะก็ขอบคุณที่เคยให้ ให้โอกาสนะได้รักลูกชายนะคะและก็ที่สำคัญที่สุดคือที่นั่งอยู่ที่ที่นี่นะคะขอบคุณมากนะคะที่ไม่ลืมกันค่ะขอบคุณค่ะ
พูดดีขนาดนี้วันนี้คุณแม่มีหนึ่งเพลงครับที่อยากจะมอบความรู้สึก บทเพลงแทนความรู้สึกจากหัวใจของคุณแม่ นะครับที่เขาได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่เพียงคำพูดครับ ครั้งนี้ จะเป็นเสียงเพลงแต่ว่าก่อนจะมีเสียงเพลงจะมีบทกลอนก่อนที่คุณแม่แต่งขึ้นมาสดๆณตรงนี้ให้กับทุกคน นะครับขอมอบบทกลอนบทนี้ให้กับแฟนๆของนี้ครับ เอาเพลงอะไรครับแม่ อ่า ไก่จ๋าได้ไหมครับไก่จ๋า
ไก่จะเพลงลูกทุ่งเหรอครับ
เพลงทุ่งครับ
โอ้ยผมไม่ค่อยถนัด
ยากใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวลองดูครับแต่ว่าถ้าถามว่าได้ไหมต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองพยายามทำให้
ขอเป็นคีย์เอ่อ
เอาดีๆนะ
B flat minor เจ็ด เอฟ โฟร์
เอา
ครับ
ครับผมเปลี่ยน
ต่ำกว่าสายันประมาณสามคีย์
สามขีดครับไก่จ๋า
เพลงนี้ครับเป็นบทเพลงที่คุณพ่อของผมนั้นจะขอมอบให้กับทุกคน แทนความรู้สึกที่ ทุกคนเหมือนไก่ครับ เป็นไก่ที่เราอยากจะดูแลเขา อยากจะทะนุถนอมไก่ตัวนี้ไว้ให้ดีที่สุด อยากจะเรียกทุกคนว่าไก่จ๋า ให้ทุกคนได้รู้ว่า เรารักพวกคุณมากๆนะครับแล้วก็เอ็นดูความน่ารักตรงนี้ นะครับ ไก่จ๋า
คือส่งส่งอะไรมาไม่ได้ถามพ่อเลย นะครับ ว่าพ่อจะร้องได้ไหมนะฮะ คือจำเนื้อไม่ได้จริงๆนะครับจริงๆใจอยากจะร้องเพลง ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับแต่มาช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจาก ห่างหายจากเวทีมานานนะครับก็เลย ก็เลยจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้นะครับก็คงจะ อะไรนะ ท่อนเดียว ไก่จ๋า เสียง มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายคนเจ้าน้ำตา เสียงนี้เป็นเสียงครวญคราง จึงร้องด่วนหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ฉันต้อง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน รักเขานานๆลืมฉันเสียเถอะ
ไก่จ๋า
มอบให้กับไก่ทุกคนวันนี้ครับ คุณพ่อเชิญครับผมเดี๋ยว อันนี้คือ คุณพ่อของผมนะครับ ถ้าไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีผมวันนี้เหมือนกันนะครับผม เสียงไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
เพลงสุดท้ายในวันนี้ครับพี่ สุดท้ายแล้วผมจะปล่อยตัวพวกพี่ไปแล้วนะครับ
ไก่จ๋า
ไม่ใช่
เอา
เป็นเพลงเป็ดไม่ใช่เพลงเป็ด
ครับผม
ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ บอกความรู้สึกทั้งหมดของวันนี้ของเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับที่ ผมมีวันนี้ได้ผมมาถึงจุดนี้ได้ผมมาถึง วันที่ผมได้มีโอกาสต่างๆในการทำงานในวงการนี้ได้ ได้ เป็นแบบอย่าง ที่ดีหลายๆอย่างให้กับเยาวชนให้กับหลายคนได้นะครับเพราะผมมีพวกคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆให้กับผมแล้วก็ทำให้ผมได้เดินบนเส้นทางนี้ได้อย่าง มีความสุขแล้วก็ มีกำลังใจที่ดีจากทุกคนแบบนี้นะครับเพลงนี้ บอกเลยว่ามอบให้กับผู้คนทุกคนจริงๆนะครับผมเธอทั้งนั้นครับ ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขมากแล้วก็ คิดถึงกันบ้างนะครับผมยังไงก็ เจ็ดปีแล้วนะขอให้เราอยู่กันไปนาน เป็นสิบสิบปีกันแล้วกันนะครับอย่าเบื่อกันก่อนนะฮะ ไม่เบื่อนะ รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้